บึ้ง มึงนิ่งเหรอ
พี่ตามค่ะพี่ตามบัง
ที่นี่ก็ต้องอยู่กันนะ มันจะบัง
เอ้ยบังพี่บังเพื่ออัด
พี่ตามนิดนึงนิดนึง
มาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ไปอยู่หน้าไปไปอยู่หน้า
พอแล้วพอแล้วค่ะ
สมศักดิ์ศรี สง่าทวีร่วมไมตรีคงมั่นนิรันดร์ ขอบูชาพระธาตุจำรัสขจร สัญลักษณ์ประธานพรคุ้มครอง เราเหมือนน้องพี่ปรองดอง ประคองกันไม่จืดจางร้างรา ใต้ร่มกาลพฤกษ์ลมสะบัดพัดโบยมา ลื่นอุราเคลิบเคลิ้มวิญญาภิรมย์ ให้ขอนแก่นแดนศึกษาเคยอง เด่นในสังคมนิยมอยู่คู่ฟ้าไทย
จะร้องไห้จะร้อง
แล้ว
เบาๆครับเบาๆสะบัดเบา
สะบัดจนเอวหัก
ตัวจริงอยู่
ๆเมหนึ่งยังไม่ออกครับ
เราเหล่าคณะพยาบาล รวมประสานแรงกายและใจมั่น จะรักษา
ไม่โชว์สแตน
สถาบัน
อ่านว่าอะไรวะ
โชว์เอฟเฟกต์
มอขอมอขอ
ที่นั้นคงมั่นด้วยสัญญา
แล้วน่าจะอ่านเนาะ
เราต่างมีใจ
เคยูเคยู
อันใสบริสุทธิ์ ช่วยมนุษย์ทุกชาติศาสนา ถึงยากเข็นก็พร้อมยอมศรัทธา
เปลี่ยน
เพื่อรักษา
เพลงเปลี่ยน
ชีพเขา ให้ยาวนาน
หมุน
เราสิมาจากทั่วทิศ ภูมิกันที่อีสานบ่คิดฮอดไผผู้ใดเพราะติดน้ำใจเสียงไทยเว้าหวานอยู่น้องแวงแสนจะสนุก อยู่น้องแวงแสนจะสนุกแต่ละคนไร้ทุกข์แต่ละคนชื่นบาน เฮาสิได้มารวม สมัครร่วมหักร่วมใจ ร่วมเรียนร่วมเพียรศึกษาไปพัฒนาประชาชาติไทยอยากเท่าใดบ่มีภัยบ่น อยากเท่าใดบ่มีภัยบ่นทุกๆคนอดทนทุกๆคนตั้งใจ กาละพึกดอกงามสื่อความขบวนดอกเตือนใจ เมื่อใดที่ดอกไม้บานเหมือนดังสัญญาณระวังเตือนใจ เลือกประแคนเมื่อคืนหูแสว เลือกประแคนเมื่อคืนหูแสวใกล้ที่สอบกันแล้วยังต้นลืมใจ ยามที่เราต้อง
เอาทีเดียว
ต้องพลาดต้องพลาดจากกัน จงคิดฮอดกันบ้างเด้อว่าจะเจอเจอคงอีกนานวันกลับมาเฮือนน้องแวงกันบ้าง กลับมาเฮือนน้องแวงกันบ้างถึงแม้เฮาสิอยู่ห่างแต่ใจเฮาบ่ห่างกัน โอ ฮาโอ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  โอ้ยสมัครแท้เด้อสมมวนแท้นอ สมัครแท้เด้อสมมวนแท้นอหนุ่มสาวสาวหมอสาวหมอดินแดงอยู่บ้านน้องแวง
เป็นสเต็ป
แท้เด้อ
เป็นยังไงอีก ปล่อยกำลังใจน้องๆ เป็นแบบ ปล่อยห้ากันคนหน้า
แล้ว น้องใคร
นางลี่นางลี่
เป็นตัวของตัวเราเป็นโสดเป็นเศร้ หรือเพลงเหงาๆเท่ๆเสียงไม่เด่นแต่เรานั้นเอาเฮ เพื่อนเราสองคนโอ้ลม เต้นคอยแต่ว่า ไม่แน่ใจกันดี ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ผมนี่ก็เลย
ใครอ่ะ
น้อง รู้จักอยู่ น้องน้องอะไรวะ
จำชื่อไม่ได้
เต้
เออน้องเต้ใช่เออน้องเต้เต้เต้
ไม่ยินข่าวเมื่อเช้า พี่ปู่กับไปคุยกับเขาไงมึงไม่ไหวค่ะ พี่ต้องการอยู่
ม้วนครับม้วน
ไม่สนใจเดี๋ยวมันจะมาเป็นไปเชียร์กีฬาอย่างเดียว
มา
ไทยครับไทย
ไทย
อ่านหลบคำว่าไทย
มันเป็นเสียงนอกฟิล์มมากเลยอ่ะ
ไม่ได้นอน
โอ๊ยพี่ลิลลี่เป็นไร
มันสวยตรงนี้สวย ครับเข้ากับเสื้อด้วย ไม่มันเข้ากับเสื้อนี่อ่ะสวยแล้ว อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งูสิแตก ก็พี่บานนะ